อี พี ที่สิบเอ็ดแบ่งปันถักเสื้อโครเชต์นะคะ แบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อี พี ที่สิบเอ็ดก็จะมาขึ้นลายองุ่นเลยนะคะ ตรงนี้ก็ เชื่อมต่อมาตั้งแต่ ตั้งแต่ลายนี้เนาะ ตรงนี้ก็โซ่ห้ามาแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ โซ่สอง ก็พันหัวเข็มมาถัก ตรงนี้นะคะสาม ครั้ง ควักสามครั้งขึ้นมาแล้วก็ปลดพร้อมกัน โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามปลดพร้อมกันโซ่หนึ่งนะคะ โซ่สอง โซ่สองทั้งหมดได้สี่กีบนะคะ โซ่สองแล้วก็มาเอ็กลงในห่วงถัดมา โซ่ห้าสองสามสี่ห้า ก็มาเอ็กลงในห่วงถัดมาหนึ่งสองสาม สี่ห้า เอ็กลงในห่วงถัดมา หนึ่งสอง ลายที่สองนะคะ โซ่สองแล้วก็มาเอ็กลงในห่วงถัดมา ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจบแถวด้วยกัน ถักวนมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ โซ่สองแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ซีเข้าไปในจุดเริ่มต้น เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม แถวนี้จะเหลือสามนะคะ มันจะค่อยๆลดเข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงจุดเริ่มต้นก็ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นก็ใส่ marker ไว้ พอเราถักวนมาแล้วเราก็ซีเข็มลงตรงนี้เลย ลายที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ก็ไปลายที่สอง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ปลดหนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่ง ช่องถัดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม ที่เหลือก็ถักวนมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นนะคะ โซ่สองมาหลังจากที่ถักสาม สามเม็ดตรงนี้เสร็จเนาะ แล้วก็ พันหัวเข็มโครเชต์แล้วก็มาลงในจุดเริ่มต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้าไว้ ทีนี้ก็ โซ่ห้าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะคะ